ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา
นายวุฒินันท์ นาบัณฑิต เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 บิดาชื่อนายอาจ นาบัณฑิต มารดาชื่อนางสุย นาบัณฑิต การมงคลสมรส ได้แต่งงานกับนางสาววาสนาประยโพธิเดชา มีบุตรสาวด้วยกัน2 คน
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล
ชื่อนางสาวทิติยานาบัณฑิต จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสาขาวิชาเคมีปัจจุบันทำงานตำแหน่งพนักงานราชการสังกัดสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมือง
เวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮา
จังหวัดหนองบัวลำพู บุตรสาวคนที่สองชื่อนางสาวธนาพร
เว้าต่อกัน
นาบัณฑิต จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสาขาวิชาชีววิทยาปัจจุบันบรรจุข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนหนองยองพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกสพม.บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
สวรรค์ แยกไกลห่วงสูง จากผู้คนเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหม ที่ยัง คง อยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่ง
ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2524 ได้บรรจุข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้สอนที่โรงเรียนบ้านกุดเต่า อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2528 ย้ายมาโรงเรียนบ้านหนองศาลา อำเภอหนองบัวลำพู
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ
พุทธศักราช 2531 ได้บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนโคกหนกพัฒนา อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดอุดรธานี
ที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพ
พุทธศักราช 2533 ได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่
หวนมาเปลี่ยนเรื่องราวกลับไป
โรงเรียนบ้านโพสีสะอาด อำเภอหนองบัวลำพู
ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว
จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2537 ได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนยังหลวงพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู
อยู่ดีๆวัน
พุทธศักราช 2543 ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองว่าอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู
สวยงามอยู่
พุทธศักราช 2546 ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งโปร่งประชาสรรค์อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู
รูปเธอยัง
พุทธศักราช 2549 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดจิก อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู
เพ่งมองดูนานๆ
พุทธศักราช 2561 ได้กลับมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งโปร่งประชาสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูอีกครั้งจนถึงปัจจุบันจนเกษียณอายุราชการ
ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง
ความประทับใจที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ ก็คือประทับใจในทีมงานในบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นคณะครูบาอาจารย์ คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนทั้งหน่วยงานอยู่ในบริบทที่เกี่ยวข้องที่ได้พึ่งพาอาศัยได้สนับสนุนซึ่งกันและกัน การงานต่างๆที่พัฒนาขึ้นที่ดีขึ้นจากเดิมนั้น ก็เพราะความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการสถานศึกษา เพราะการงานที่เราจะทำที่จะพัฒนาส่วนหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมบริบท อันนี้ได้รับความสนับสนุนจากท่านเป็นอย่างยิ่งนะจึงทำให้สภาพแวดล้อมของเราดีขึ้นมาได้ ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ ผลการเรียนก็ดีขึ้นจากเดิม ผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็ดีขึ้น ปัญหาต่างๆด้านการขาดเรียนด้านปัญหายาเสพติดก็ลดลง นี่คือความประทับใจในทีมงานที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็สมัครสมานสามัคคีฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แล้วก็เราก็ทำงานไปด้วยกัน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน ผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ